สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะกับเจ้า Caterpillar 320 NEXTGENERATION นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว 2019 สุดยอดคันนี้ เป็นสติ๊กเกอร์โลโก้เดิมนะฮะ แต่สวย โคตรสวยเลยผมดูมันเป็น Cat เดีย นี่ก็ย้ายเข้ามาหน้างานครับผม ที่เราได้ย้ายโคมัสุเข้ามา clearing เอาไว้เมื่อคลิปก่อนๆนู้นนะฮะ เอาไม่ไหวครับผม จะไปไหวได้ยังไงหน้างานมี108คันหนึ่ง95คันหนึ่ง2คัน รถ10ล้อกับ6ล้อรวมกันเกือบ40คันแบคโฮตัก3ตัว ตายเลยไม่ไหวผมวันนี้ก็ได้แค่ตั้งกองก็อันนี้ก็เลิกงานตกเย็นแล้วก็ เอาแบคโฮเข้ามาเคลียร์ ปรับ พรุ่งนี้จะได้ วิ่งกันต่อได้ รถเสียสมบัตินะฮะ สุดยอด โห นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในวันนี้เห็นพี่เขาว่าถามผมจะให้ผม แนะนำเรื่องการใช้ระบบให้ เดี๋ยวผมก็จะพารวบยอดพารีวิวดูเลยด้านในกับ รุ่นเก่ากับ โฉม 19กับโฉม20มันต่างกันยังไงบ้างไม่ใช่รุ่นเก่ารุ่นใหม่มันรุ่นเดียวกัน โฉม19 20มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างภายในนะฮะ หลักๆก็สติ๊กเกอร์ นะครับ นี่ อยากให้ดูนะเรื่องนี้นี่เรื่องตูดมานี่ บั้นท้ายตรง counterweight เขา ไม่เหมือนกันนะฮะ นี่ ถ้าเป็นของโฉมเดิมสติ๊กเกอร์เดิมเขาจะเป็นสามเหลี่ยมให้นะเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมให้เป็นเว้า แต่เป็นของเราคือมันจะเรียบเลย ไปลองสังเกตดูได้ฮะ เนียบเนียบเนียบ คันนี้ก็ยังไม่ถึงปีนะออกมา รถต้นปี ไม่ย้ายมาไม่ได้ไม่ย้ายมาพรุ่งนี้ไม่ได้ทำงานนะ ดูตั้งกองเป็นร้อยฮะทั้งคันเล็กคันใหญ่ แวะมาดูคันน้อยกันนะฮะ เจ้าคูโบต้า KX 161-3 ตัวนี้สเปคผมก็ไม่ทราบดีเท่าไหร่นะ5ตันเหรอตู้แอร์เงี้ยน่าจะ5ตันนะระวัง5ตัน นี่ดันพร้อม เคลียร์ดันเคลียร์ดัน เปิดประทุนใช่แล้วด้านหลังฮะระบายความร้อน บุ้งกี่นี่ใหญ่พิเศษก็คงสั่งมาแล้วครับสั่งมาพิเศษนะปกติบุ้งกี่ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะจากติดรถจากศูนย์ ครอนบุ้งกี่ครอนแล้ว แหมยังดีนะที่แอร์เย็นนะรถเล็กงี้ถ้าไม่มีแอร์นี่ก็โหร้อนตับแลบเลย ยิ่งไปเจองานหนักๆนะ เจองานหนักๆนะรถไม่มีแอร์นะร้อนๆไงเจองานแข็งๆหนักๆงัดไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยได้นะโอ้โห มันเดือด มันขึ้นเงี้ย ถ้ามีแอร์ก็ใจเย็นหน่อย <laughs> ประมาณนี้ครับ ปรับเรียบร้อย เดี๋ยวกลับมาดูเจ้ายักษ์ใหญ่กัน วันนี้มีมืดดูท่าแล้ว คันนี้ก็เพิ่งไปลุยงานบึงมานะ งานบึงที่ต่างจังหวัด ตีด่วนกลับมาลงงานนี้เลยครับยังไม่ได้เข้าโกดังเลย นะ ลงมาก็เข้าบ่อเลยฮะ อาจจะมีฝุ่นอะไรเปื้อนบ้างครับรถ งานมันเร่ง ตัวเดินเท่านี้นะ เดี๋ยวพอเคลียร์ลิงเสร็จก็ย้ายเข้าบ่อต่อนะที่เดิม มันเริ่มเลยก้อนนี้ ตรงไหนขาดก็ดึงมาใส่ ตรงไหนเกินก็เคลียร์ออก ขาดก็ดึงมาใส่ฮะ หมุนรอบตัวฮะหมุนรอบตัว เราเริ่มดูภายในของ Next Gen นะครับ ตัว 2019 เริ่มจากนี่เลย กาดไม่มีนะครับ ตัว 20 จะมีกาดสแตนเลสให้ ยาวเลยนะ นี่ ถ่ายมืดเลยนี่มืดเลย ก็ไม่อยากไปรบกวนพี่เขาก็รอพี่เขาเบรกฮะ แล้วขอเข้ามาถ่ายด้านใน นี่ครับ นี่ด้านใน control เหมือนกันนะฮะ ทุกอย่างเหมือนกันหมด เหมือนกันหมด สี เหมือนกัน สีส้ม control ทุกอย่างจอยเหมือนกันหมด นี่ที่ผมเคยบอกไว้คือในเรื่องของไอคอนนี่หน้านี่จะไม่เหมือนครับไม่เหมือน อันนี้ไอคอนจะมี payload นี่ดูเลยมี payload กับ reverse พัดลม แต่ของเราจะเป็น จะมีหรือว่าเขาตั้งได้ผมก็ไม่แน่ใจแต่คือถ้าเกิดมาตรฐานจากโรงงานมาก็จะ โอ้จะมีไอตัว ชั่งน้ำหนักตัด slope ตัดเกรด e-fence จะอยู่หน้านี้หมดเลย แต่ตัวนี้จะมีแค่ payload กับ reverse พัดลมย้อนกลับนะฮะ แล้วก็ จะมีเรื่องของ กาด แล้วก็ตัวครอบไฟนะฮะ ส่วนที่เหลือก็เหมือนกันเป๊ะครับผม ปิดก่อน นี่การใช้งานครับ เหมือนกันหมด reset ค่า วันนี้ตักไปแป๊บๆเห็นนะ170กว่าตัน เนี่ย payload ตั้งค่า reset ได้หมดครับปุ่มจอยใช้ได้เหมือนกันหมด พอเรา เหมือนกันทุกอย่างครับผมเหมือนทุกอย่าง โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ มืดแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะลุยงานต่อยังงานยังไม่จบนะครับเนี่ยต้อง clearing ต่อไม่งั้นพรุ่งนี้ไม่ทันนะไม่ทัน6ล้อไม่ทันรถบรรทุกที่เข้ามาเทดินนะ เดี๋ยวครับขอบคุณที่ตามรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับช่องทางติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไพหลูเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ Facebook ก็เข้าไปดูกันด้วยเด้อ โอเคครับขอบคุณครับ